นะครับสวัสดีนะครับเช้าๆนะครับวันอาทิตย์นะครับ เอฟ ซี จากอำนาจเจริญนะครับวิ่งมาจัดทรงแก้ทรงนะครับ พร้อมเปลี่ยนสเต็ปนะครับทรงยางบางเป็นยางหนา ยีราฟแคะบรรทุกหนึ่งตันนะครับรอชม นะครับผม ว่ามีอะไรกันบ้าง พร้อมแก้ทุกอย่าง นะครับ จัดให้นะครับ แก้เพลายันโช้คเลดวินปรับเก้าระดับนะครับโหลดทำตัวเตี้ยทำยีราฟแคะนะครับแล้วก็ใส่กันแบะนะครับ isuzu all new นะครับผม รอชมเลยจากอำนาจเจริญจะเป็นไงเดี๋ยวพาลูกค้าไปลอง อ่ะจากอำนาจเจริญเสร็จแล้วนะครับ แก้ทรงนะครับตัวเตี้ยทำ ยีราฟแคะ นะครับ ก็ ประมาณนี้เฮ้ยโช้คใส่เสร็จยัง โช้คใส่เสร็จยัง ฮะ นะครับ เอฟ ซี จากอำนาจเจริญนะครับ จัดให้นะครับแก้เสร็จจบครบทุกอย่างนะครับผม แก้ล้อแบะแก้เพลายันแก้เพลาตกท้องช้างนะครับแก้กระด้างนะครับรถคันนี้ทำทรงเพื่อบรรทุกหนึ่งตันนะครับของเดิมใส่ยางบางมาแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เป็นยางหนาทำยีราฟแคะแล้วก็กินในนะครับก็แก้ให้เสร็จสับนะครับผม พร้อมด้วยโช้คเทพอีกเช่นเคยนะครับเลดวิงปรับเก้าระดับของผมนะครับนิ่มนุ่มสมใจแน่นอนนะครับเพราะพาลูกค้า test ลูกค้าลองแล้วนะครับ ทุกคันนะครับจบด้วยการลองนะครับด้วยการ test นะครับไม่ได้จบด้วยคำพูดลอยๆนะครับผมฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับรถท่านก็เหมือนรถเรา ผมทำงานทุกวันผมไม่เน้นปริมาณนะครับ คุณภาพต้องมาก่อนเสมอครับผมขอบพระคุณครับ
Toda vez a mesma história é muito mal contada. E sempre na hora H ela inventa umas paradas. Ela acha que me engana, fugindo da raia. Fala que tá indisposta, tá indisposta que nada. Dor de cabeça, dor no ombrinho, dor na cintura, no joelhinho, mas é tudo mentira. Na hora do vapo vapo é a mesma ladainha, dando desculpinha, dando desculpinha. Na hora do vapo vapo é a mesma ladainha, dando desculpinha, ai, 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 ai. Na hora do vapo vapo é a mesma ladainha, dando desculpinha, dando desculpinha. E na hora do vapo vapo é a mesma ladainha, dando desculpinha, ai, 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 ai. Ixi, tá cheio de desculpinha, hein?
Toda vez a mesma história é muito mal contada. E sempre na hora H ela inventa umas paradas. Ela acha que me engana, fugindo da raia. Fala que tá em